วันนี้นะคะ นาก็จะมาแนะนำแล้วก็ บอกเล่าในการพักฟื้นนะคะที่นาหลังจากที่นารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ ปอดเราไม่กลับมาทำงานได้ 100% เหมือนเดิมเขาก็ทำงานได้ปกติแต่ว่ามันไม่ 100% แล้วปอดเรามันจะไม่เหมือนเดิม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ นาก็จะมา แนะนำแล้วก็ บอกเล่าในการพักฟื้นนะคะที่นาหลังจากที่นารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ นาจะมาบอกเล่าวิธีการพักฟื้นมันไม่ได้ง่ายนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราจะต้องมีระเบียบวินัยเหมือนกันนะคะ หลายๆคนคงได้ดูไลฟ์สดที่ ก่อนหน้านี้ที่นาไลฟ์ไปว่านาติดโควิดเพราะว่านาประมาทเกินไปนะคะ ทีนี้ แล้วนาก็จะแนะนำในกรณีที่เราจะต้องกักตัวอยู่ในบ้านที่ มีครอบครัวเราอยู่ด้วยว่าเราจะทำยังไงให้มันปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ในกรณีที่นาเจอเนี่ย นาขอพูดก่อนนะคะว่าในการกักตัวเนี่ย นาอยากจะให้ทุกคนทำแบบไหนนาอยากจะแนะนำให้ทุกคนทำแบบไหนแบบที่นาเจอเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็เราประมาทกันเกินไปในครอบครัวนะคะสิ่งแรกเลยนะคะถ้าเกิดว่ามีคนในครอบครัวของเราเนี่ย ติดเชื้อนะคะนาอยากแนะนำเลยว่าแยกเลยให้แยกห้องต่างหากอยู่ต่างหากแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ให้ปิดจมูกเลยนะคะ ตอนออกมาข้างนอกห้องออกมาจากห้องที่เขาอยู่หรือว่า ให้ <coughs> แยกแล้วก็พอจะออกมาข้างนอกให้ปิดจมูกแล้วก็ก่อนที่จะจับประตูลูกบิดหรือว่าฝาชักโครกหรือว่าห้องน้ำใดๆก็ตามจะต้องมีเจลแอลกอฮอล์หรือว่าแอลกอฮอล์นะคะล้างมือก่อนทุกครั้งเช็ดมือให้ทั่วก่อนทุกครั้งก่อนที่จะจับ ลูกบิดหรือว่าประตูนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ชักโครกนะคะใช้เสร็จแล้วให้ปิดฝานะคะอันนี้ก็คือนาก็ได้ไปศึกษามานาก็ได้แบบคืออยากเอามาแนะนำทุกๆคนนะคะว่ามันจำเป็นจริงๆนะคะมันจะเหนื่อยหน่อยมันจะเยอะไปหน่อยแต่ว่ามันก็จะทำให้ทุกคนปลอดภัยนะคะพอเสร็จธุระในห้องน้ำแล้วนะคะ ก็ล้างมือให้สะอาดล้างมือด้วยสบู่ล้างให้ทั่วนะคะล้างให้สะอาดเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะส่วนการอาบน้ำหรือว่าทำกิจกรรมกิจวัตรประจำวันในห้องน้ำนะคะก็แนะนำให้คนที่ติดเชื้อเนี่ยทำสุดท้ายเพื่อนไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายเนี่ยขอให้ทำสุดท้ายเพื่อนหรือว่าถ้ามีห้องน้ำแยกนี่ก็อยากจะให้แยกออกไปเลยนะคะตอนนี้อาการนาก็ดีขึ้นเกือบ 100% นะคะเพียงแค่ว่าปอดนาเนี่ยมันไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมดังนั้นคือ นาจะบอกว่า นาก็มีหอบบ้างนะคะในบางครั้งเวลาที่จะต้องเมื่อวานเนี่ยนาลองเดิน3กิโลเมตรนะคะ3กิโลเมตรนาก็ไปได้นะคะแต่ว่าก็มีหอบบ้าง แล้วก็เวลาที่อยู่ด้วยกันที่บ้านนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงถ้าจะคุยกันหรือว่าจะพูดคุยกันน่ะให้ห่างกันอย่างน้อย2เมตรนี่คือสิ่งที่ควรปฏิบัติถ้ามีคนที่เป็นนะคะติดเชื้ออยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ คือมือเนี่ยต้องขยันล้างเลยแล้วก็จะหยิบจับตรงไหนก็ตามให้เช็ดแอลกอฮอล์ก่อนทุกครั้งนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะอย่าประมาทเกินไปนะคะ <coughs> แล้วก็พอเสร็จแล้วตรงนี้นะคะ รับประทานน้ำขิงอุ่นแล้วก็ใส่น้ำผึ้งน้ำมะนาวอันนี้จะช่วยได้เยอะนะคะส่วนคนที่ ใช้เขาเรียกว่าฟ้าทลายโจรที่ใช้ถูกใช้ดีนะก็คือแนะนำกันไปนะคะแต่ว่าสำหรับนาเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะคะนาจะต้องกินยาที่แรงกว่านี้ ทีนี้เสร็จแล้วนะคะพอหลังจากที่คนกักตัวนะคะคนไข้หรือว่าแล้วคนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยเหมือนอย่างที่นาบอกก็คือล้างมือให้สะอาดจะจับจะแตะอะไรเนี่ยก็คือขอให้เช็ดแอลกอฮอล์นะคะเพื่อตัวเราเองแล้วก็คนในครอบครัวนะคะเพราะว่ามันผ่านมาเนี่ยคือนาพลาดทุกอย่างเลยประมาททุกอย่างพอคิดว่าตัวเองในครอบครัวเราอ่ะก็คือคงติดก็คงไม่ร้ายแรงอะไรก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ป้องกัน 100% นะคะ แล้วก็มาตอนที่นาพักฟื้นนะคะหลังจากไลฟ์สดเนี่ยนาก็บอกว่าเดี๋ยวนาจะมาแนะนำในการพักฟื้นนะคะปอดนาเนี่ยแล้วก็ระบบทางหายระบบหายใจระบบ <coughs> ทางเดินหายใจเนี่ยมันถูกทำร้ายไปนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเลวร้ายถึงขนาดจะกู้กลับคืนมาไม่ได้ตอนนี้นาก็หายแล้วแต่ว่าถ้าเป็นการป้องกันก็คืออย่าติดซะดีกว่านะคะก็คือทำป้องกันให้ดีที่สุดนะคะสิ่งที่คุณหมอให้นามาระหว่างที่พักฟื้นนะคะก็จะคือเจ้าตัวนี้นะคะซึ่ง <coughs> เจ้าตัวนี้จะเป็นการบริหารปอดนะคะเพื่อที่จะให้ ปอดเรากลับคืนมา คือใช้งานได้ปกติถึงจะไม่ 100% แต่ว่าอย่างน้อยนะคะเราก็จะได้ปอดที่เขาพร้อมที่จะทำงานนะคะ อันนี้ใช้ยังไงอันนี้ก็คือใช้แบบว่าต้องเป่านะคะมันจะมีลูกบอลอยู่ข้างในนี้นะคะ เนี่ยมันจะมีลูกบอลอยู่ตรงเนี้ย เราจะใช้วิธีการเป่านะคะนาจะเป่าให้ดู นี่คือนาทำทุกวันนะคะนาทำวันละหลายรอบเลยหมอบอกว่ายิ่งทำเยอะปอดเราจะยิ่งทำงานแล้วมันจะไปกระตุ้นในการทำงานของระบบ ภายในระบบทางเดินหายใจเราให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็นา <coughs> จะมีตัวพ่น <coughs> ขอโทษทีค่ะคือยังไออยู่แต่ว่าตอนนี้ไอมีเสมหะนะคะมันก็ไม่ไอแห้งแล้ว ทีนี้แล้วก็นาก็จะมีตัวพ่นนะคะถ้านาหายใจไม่สะดวกแต่ตอนนี้นาไม่ได้ใช้มาเมื่อวานกับวันเนี้ยนาลองไม่ใช้ดูเพราะว่า นาเริ่มดีขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็นาจะแนะนำนะคะวิตามินยังไงก็นาก็อยากให้แนะนำอันนี้คือ นาอันนี้นาไม่ได้ค่าโฆษณานะนาแค่อยากแนะนำนากินตัวนี้นะคะเป็นของ อันนี้นาซื้อมาจากอเมริกานะคะ อันนี้ก็คือแต่ว่าอยู่ที่ไหนก็มีนะคะไม่จำเป็นจะต้องกินยี่ห้อนี้นะคะนากินวิตามินซีแล้วก็กินวิตามินรวมนะคะราคาวิตามินซีราคามันไม่ได้แพงมากแต่ว่าวิตามินรวมหรือว่าวิตามินพวก ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะวิตามินดีนะก็ต้องกินเพราะว่าคุณหมอก็แนะนำมาว่าแดดที่นี่ตอนนี้มันก็ยังไม่เพียงพอนะคะ แล้วทีนี้ นาก็กินคือแคลเซียมนากินด้วยนะคะเพราะว่า ถ้าไม่นานี่ก็คือ นาเหนื่อยล้าด้วยนะก็เลยต้องกินแคลเซียมด้วยนะคะ คือหลักๆแล้ววิตามินซีก็คืออยากให้วิตามินซีวิตามินรวมนะคะอยากให้ทุกคนทานกันนะคะหรือไม่ก็ถ้าไม่มีวิตามินซีก็กินผลไม้ไปแล้วกันเนาะ แล้วก็ ตัวเนี้ยช่วยได้เยอะมากตอนแรกอะนาบอก ตอนแรกนาเป่าไม่ได้เลยนะคะตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลนาต้องแบบ คือแบบต้องใช้พลังในการเป่ากว่าจะเป่าได้ตอนนี้คือนาเป่าได้แบบได้โอเคเลยนะคะตอนนี้ก็คือ จะบอกว่า คือถ้าติดโควิดแล้วนะคะปอดเราไม่กลับมาทำงานได้ 100% เหมือนเดิมเขาก็ทำงานได้ปกติแต่ว่ามันไม่ 100% แล้วปอดเรามันจะไม่เหมือนเดิมนะคะนี่คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเพราะอะไรนาถึงอยากจะเตือนทุกๆคนว่าอย่าประมาทนะคะเพราะว่าพวกนาประมาทมาแล้วแล้วก็นะคะก็ เจอสถานการณ์นี้ อาการนามันหนักมากๆสำหรับตัวเรานะคะคนอื่นอาจจะหนักกว่าเราบางคนอยู่ห้อง ICU 20 วันอะไรเงี้ย แต่ของนาก็คืออยู่แค่4วันนะคะพอหลังจากนั้นนาก็เริ่มแบบว่าช่วยเหลือตัวเองได้พยายามทำให้หมอเห็นว่าเราช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็คือจะต้องให้กำลังใจตัวเองเนาะถึงจะแบบ ลำบากขนาดไหนตอนนั้นก็คือเราก็นึกถึงครอบครัวเราให้มากที่สุดนะคะตอนนี้ <coughs> พูดได้เยอะแล้วก็มีพละกำลังมากขึ้นที่จะพูดแล้วก็ อยากแนะนำทุกๆคนเหมือนอย่างที่นาบอกว่าถ้าอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน คนหนึ่งคนที่เป็นเนี่ยคนที่ติดเชื้อน่ะแยกไปอยู่อีกห้องหนึ่งเลยนะคะแยกเลยยอมเสียสละยอมแบบเหงาก่อนตอนนั้นคือให้ทุกคนแบบว่าคนในครอบครัวเราจะเสี่ยงน้อยลงนะคะแล้วก็เวลาจะออกมาข้างนอกนะคะให้ปิดจมูก ปิดจมูกก็คือเอาผ้าปิดจมูกมันช่วยได้เยอะนะคะผ้าปิดจมูกแล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์ก่อนที่จะจับประตูหรือลูกบิดทุกครั้งมันดูจะดูจุกจิกจู้จี้จุกจิกแต่มันก็จะดีสำหรับ สำหรับเราและสำหรับคนในครอบครัวนะคะนาขอบคุณมากๆสำหรับทุกกำลังใจนะคะนาพยายามตอบคอมเมนต์แต่ว่ามันตอบไม่ได้นะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมันเด้งออกเด้งออกในคอมเมนต์ในไลฟ์นะคะแล้วก็ส่วนคอมเมนต์อื่นๆนะก็พยายามจะตอบให้นะคะนาฝากด้วยนะคะแล้วก็อย่าใช้ชีวิตแบบประมาทนะคะตอนนี้เราต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะคนที่อยู่เมืองไทยก็รู้แล้วว่า รัฐบาลก็ทำอะไรได้มากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าคนติดเชื้อเยอะขึ้นแล้วก็มันจะทำให้ ถ้าเราไม่ช่วยเหลือตัวเองตอนนี้เราต้องดูแลตัวเองนะคะ ถ้าคนเยอะหลีกเลี่ยงคนเยอะหลีกเลี่ยงในที่ชุมชนที่คนเยอะๆนะเข้าใจว่าบางคนต้องทำงาน <coughs> บางคนคือจะต้องเจอสถานการณ์ต่างๆนะคะก็คือป้องกันตัวเองนะคะใส่ผ้าปิดจมูกเจลแอลกอฮอล์นะคะจะต้องมีติดตัวทุกๆคนนะคะ แล้วก็นาขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจขอขอบคุณทุกคนที่ ส่งข้อความมาด้วยแล้วก็ทุกคนที่ อวยพรตอนนี้นาหายนะคะหายแล้วไม่มีเชื้อแล้วแล้วก็นาก็หวังว่านาจะกลับไปทำงานได้ เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าก็คงจะแบบว่าไม่ได้เต็มที่เหมือน 100% เหมือนแต่ก่อนแต่ก็ พยายามที่จะค่อยๆทำไปเพื่อที่จะให้ร่างกายของเราอะกลับมานะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าให้ติดเชื้อนะคะดูแลตัวเองกันทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ